สวัสดีครับ ผมดิวภัทรพลครับ
สวัสดีครับผมต๊อบชัยวัฒน์ทองแสงครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับก็มาถ่ายละครนะครับซีรีส์วายเป็นเรื่องแรกนะครับวันนี้ชื่อเรื่องว่าอะไรนะครับ
สืบลับสลับเลิฟนะฮะซึ่งวันนี้เราก็มาถ่ายกันหลากหลายคนมากนะฮะ
ใช่ สำหรับผมก็เป็นครั้งแรกเลยนะสำหรับการมาร่วมงานกับซีรีส์วายแต่ว่าคุณต๊อบเนี่ยมีประสบการณ์กับการทำงานเกี่ยวกับหนังสไตล์นี้มาแล้ว
ใช่ อ่าเคยมีโอกาสได้ถ่ายหนังแนวนี้มาแล้วก็เลยไม่ได้ยากมากนะฮะแล้วก็ห่างหายจากหนังแนวนี้มานาน
นะฮะ อืม ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการกลับมาของต๊อบแล้วก็ของพี่ดิวนะฮะที่กลับมาเล่นด้วยกันแล้วก็มาเจอกันในบทแบบนี้ในเรื่องนี้สืบลับสลับเลิฟ
ใช่ครับ
ใช่
ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสืบรักสลับเลิฟนะครับ
ครับผม
ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท นะฮะวันไหนครับคุณต๊อบ
ทุกวันอาทิตย์นะฮะเที่ยงคืน
ตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้
นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ดูซีรีส์วายหรือว่าชอบซีรีส์วายนะฮะก็อย่าลืมติดตามชมพวกเราด้วยนะครับผมในสืบลับสลับเลิฟครับ
เจอกันครับบ๊ายบาย